อ่าฮะ
เพราะนั้นเราได้คำตอบแล้วนะครับว่ารถที่ยังผ่อนอยู่
ครับผม
สามารถออกรถคันใหม่ได้ไหม สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ คลิปนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้อยู่ในส่วนของป่าช้างและพี่มอนทอล์ก
ครับผม เจอกัน
แต่ว่าเราจะยืนคุยอย่างนี้มันก็เมื่อยไปนะ
ใช่ครับ
เราไปนั่งกันดีกว่าไหม
ครับผม
ตอนนี้เราก็มานั่งแล้ว
ครับผม
สุดยอดไหม
อ่าฮะเอาไม่ให้ใบผมเลยอ่ะ
วันนี้เราจะพูดกันเรื่องอะไรพี่มอน
ก็
เดี๋ยวผมเปิดให้ดีกว่า
นะ อ่ะว่าไป
คือเมื่อไม่กี่วันมานี้เราก็เห็น รายการดัง
ครับผม
ของหนุ่มกรรชัย
ครับผม
ก็มาพูดกันเรื่องนี้
ใช่
ก็คือมีรถแบบขายดงขายดาวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้โดยที่ยังค้างไฟแนนซ์อยู่
ครับผม
จริงๆแล้วแบบนั้นก็ผิดกฎหมายนะแต่วันนี้คอนเทนต์คืออย่างนี้ฮะหัวข้อคือรถยังผ่อนไม่หมดถ้าอยากเปลี่ยนคันใหม่เนี่ยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ แล้วต้องทำยังไงเนี่ย เรามาว่ากันถึงวิธีการว่าเราจะทำยังไง
ครับผม ครับผม
ฮะอันดับแรกพี่มอน
ก็เอางี้ครับเริ่มต้นก่อนคือหนึ่งรถ ในการที่เรามีรถที่เราซื้อมาแล้ว อยากจะเพาะอยากจะ turn หรืออยากจะขายต่อ
อืม
จะซื้อรถใหม่
อืม
นะครับสิ่งแรกเนี่ยต้องให้ลูกค้าดูของลูกค้าก่อนเลย
ครับ
ว่ารถคันนี้ที่เราซื้อมานะครับผ่อนกี่ปีตั้งแต่ได้เราซื้อสมมุติว่าในกรณีผ่อน4ปี
อ่า
นะครับถามว่าถ้าเราจะขาย
อืม
turn เนี่ยกี่ปีถึงจะขายได้
กี่ปี
นะครับอย่างต่ำต้อง50% 2 ปีถึง2ปีครึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ผ่อนมาแล้วนะครับ
เอาง่ายๆเลยว่าผ่อนไปแล้วครึ่งทางแล้วค่อยคุยกัน
อืม ใช่ครับผม
แต่ถ้าเกิดไม่ถึงครึ่งทางเนี่ยประมาณว่ายอดปิดกับยอดที่มันขายได้มันหักลบกันแล้วจะไม่เหลือ
ไม่พอครับ
ไม่พอ
เพราะว่าจะมีเรื่องของตัวดอกเบี้ยอยู่
สรุปคือไม่เหลือไม่พอ
ใช่ครับไม่พอด้วยครับไม่พอเลยดีกว่าครับมาตรฐานนะ
ไม่พอด้วย <laughs> ใช่ไหม
แต่ก็มีกรณีหนึ่งเนี่ยมันหลากหลายอะครับก็คือในกรณีว่า
คือถ้าเราพูดถึงแบบ
ถ้าผ่อน 4ปีในตอนเราซื้อดาวเราดาวเยอะตัวนั้นเอาอาจจะโอเคที่แค่ประมาณปีกว่าอาจจะขายแล้วก็พอดีทุนหรืออะไรเงี้ยครับ
เราเยอะ ก็อย่างนี้ละกันพี่มอนเอาเป็นว่าคุยกันตรงๆเลยโจ้งๆเลย
ครับผม
คือเราต้องเช็คยอดปิดไฟแนนซ์
ใช่ครับ
แล้วมาหักลบกบหนี้กับราคาที่
ใช่ครับราคาที่สอบถามณปัจจุบัน
ตีราคารถของคุณได้อะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สมมุติว่ารถพี่มอนเนี่ยผ่อนมาแล้วครึ่งทาง
ครับ ครับผม
นะพอเช็คราคาแล้วเนี่ยปรากฏว่าได้สมมุติว่าได้ 400,000แต่ยอดปิดพี่มอนเนี่ยเนื่องจากดาวเยอะผ่อนมานานแล้วอะไรก็ว่าไป
ครับผม ครับ
ยอดปิดเหลือ 300,000 พอหักลบกันมันก็จะมีส่วนต่าง 100,000 นั่นคือพี่มอนได้กลับไปถูกต้องไหมฮะ
อ่าฮะ ใช่ครับ ใช่ครับจะเหลือ 100,000 บาทใช่ครับ
อ๋อ ก็คือพี่มอนจะเหลือ 100,000 บาท
ใช่ครับ
ก็เอา 100,000 บาทนั้นมาดาวน์รถคันใหม่
ใช่ครับ
หรืออาจจะดาวน์แค่ 50,000 เก็บไว้ 50,000 ก็แล้วแต่
อันนี้ก็อยู่ที่ว่าในเงื่อนไขของรถใหม่นะครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ซึ่งหมายความว่าหลักการก็จะประมาณนี้นั่นหมายความว่า
ใช่ครับ
turn ได้แต่สมมติเราผ่อนไปออกมาแล้วผ่อนไปไม่ถึงปีอ่ะ
ใช่ครับ อ่าฮะ
รถอาจจะตีได้ 400,000
ครับผม
แต่ยอดปิดไฟแนนซ์เช็คไป 500,000 ยังขาดอีก100,000
500,000 กว่า ใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่จบไปต่อไม่ได้
ถามว่าจบก็จบได้ครับก็คือเจ้าของรถต้องโปเงินเพิ่มมาให้มันจบ
ต้องโป๊เงิน แล้ว ถ้าสมมต
แต่มันก็น้อยครับตอนินี้ลูกค้ารับไม่ได้
ว่าอยากเปลี่ยนจริงๆแล้วก็มีเงินอ่ะ
ครับ
เพราะคือไม่ได้เดือดร้อนกับการที่ต้องเพิ่มเงิน
ใช่ครับ
ฉันอยากได้รถจริงๆแล้วฉันจะเคลียร์คันนี้ออกไป
อ่าฮะ
ความหมายคือถ้ายอมรับได้ที่จะเพิ่มเงิน 100,000 บาท
ใช่ครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็ไม่มีปัญหาครับใช่ครับ
แต่ถ้ายอมรับไม่ได้ก็ไปต่อไม่ได้
ก็ถึงอยากจะคลายปัญหาเรื่องรถมือสองในการรถจะ turn จะเปลี่ยนรถใหม่อันนี้แหละครับสำคัญ นะครับเพราะมันมีหลากหลายจริงๆบางทีลูกค้าเนี่ยบางท่านน่ะเข้าใจว่ารถชั้นมีราคา
ครับ
รถคุณมีราคาแต่เวลาเอาเข้าจริงมันราคามันไปไม่ถึงนะครับ
คื อพี่มอนกำลังบอกอย่างนี้ว่าโอ้รถฉันซื้อมาราคาเป็นล้าน
อ่าใช่ครับ
แล้วใช้ไปประมาณ 2-3 ปี
ครับ
อาจจะเหลือไปสัก 900,000
อือฮึ
ซึ่งโดยความเป็นจริงแล้วได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
ยังไงก็ไม่ได้ครับ
มันหายไปเป็นครึ่งเลยนะ
อย่างน้อยๆนะครับมาตรฐานรถใหม่ป้ายแดงออกไปอ่ะต้องมีอย่างน้อย20-25%ละ
หายไปแล้วแน่ๆ
เท่าที่แน่ๆหายครับทุกเกือบทุกอย่าง
เอาง่ายๆแค่ออกไปวันเดียวเนี่ยหายไปแล้ว 25%
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะอย่าลืมนะว่าตอนที่คุณซื้อเนี่ย มันมีส่วนลด
ส่วนลดใช่ครับ
มันมีของแถมนู่นนี่นั่นอีก
ใช่ครับ
ราคาเต็มใช่ล้านหนึ่งจริงแต่ว่าส่วนลดคุณอาจจะโหรวมไปแล้วอาจจะเป็น 200,000 ก็ลดก็เหลือ
ใช่ครับ
800,000 เอง
ใช่ครับ
800,000 ตรงนั้นตั้งแล้วหาเขาเรียกว่าหายไปกับค่าเสื่อม
ค่าเสื่อมใช่
ค่าการตลาดต่างๆอีก
ใช่ครับ
ก็อาจจะเหลือสักครึ่งหนึ่งอะ
ครึ่งหนึ่งใช่ครับคือสูงสุดอะถ้ารถใหม่จริงๆอะนะครับป้ายแดงอะ
เนาะ
ถ้าเป็นอันนี้พูดถึงรถน้ำมันนะครับรถของแบรนด์ที่เป็นน้ำมันนะครับก็คือมาตรฐานออกจากโชว์รูมอะ20%อะที่หายก็มีค่าเสื่อมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่มาตรฐานเลยถ้าเกิดขายในระยะที่มันไม่ถึงปีเนี่ยผมก็บอกว่ารถจะหักอยู่ที่ประมาณ30อย่างสูงสุดเลยนะสูง 30ไม่เกิน35%แน่นอน
ครับ ใช่เพราะฉะนั้น
ที่หลักๆที่เคยแบบเจอมากับตัวเองนะครับ อ่าฮะ
เราได้คำตอบแล้วนะครับว่ารถที่ยังผ่อนอยู่สามารถออกรถคันใหม่ได้ไหมก็คือออกได้
ครับผม ออกได้ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีที่หนึ่งก็คือการ turn แล้วก็เช็คยอดปิดกันอันนี้คือวิธีที่แบบถูกกฎหมายแล้วก็ปลอดภัยที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือขายตัดตอนไปแล้วก็ปิด
แล้วก็ยังรักษาคงประวัติที่ดีไว้ด้วย นะครับ
เขาเรียกอะไรปิดสัญญาเดิม
ปิดสัญญาเดิม
ปิดไฟแนนซ์เดิม
ใช่ครับ
เรียบร้อยลูกค้าก็หลุดมาแล้วไม่ได้ติดว่าต้องผ่อนอันนี้
เรียบร้อย ใช่ครับ
คือวิธีที่ถูกต้องที่สุด
ถูกต้องที่สุดใช่ครับ
นะฮะแล้วก็แนะนำควรจะเป็นวิธีนี้ก็คือการเปลี่ยนสัญญาอย่างถูกต้อง
ใช่ครับ
หรือไปปิดไฟแนนซ์แบบเรียบร้อย
ใช่ครับ
ทีนี้มันก็จะมีอย่างนี้อีกพี่ออนว่าในกรณีที่พอมันไม่เข้า process เมื่อกี้นี้
ครับผม
คือไปเช็คแล้วมันไม่ถึงนู่นนี่นั่นมันจะมีการขายดาว
อ๋อครับผมเจอเยอะเจอเยอะครับ
มีการขายดาวแล้วก็บางทีแบบว่ายกให้อ่ะ
ครับผม
คือเหมือนกับแบบว่าเอาไปผ่อนต่อทีนึงให้ภาระมันพ้นชั้น
อันเนี้ยผม เข้าใจป่าละคำถามป่าที่พูดมาเนี่ยคือมันจะมีอยู่
ครับ
หลายกรณีเลยอย่าว่าหนึ่งสองกรณีเลยหลายกรณีเลยหนึ่งกรณีลูกค้าผ่อนไม่ไหวก็มีนะ
ผ่อนไม่ไหว
เอากรณีผ่อนไม่ไหวก่อนจะเหมือนกับที่แบบว่าต้องการเงินแล้วไปซื้อรถใหม่อ่ะ
อ่า
ไม่ผ่อนไม่อยากผ่อนแล้วจะหาคนผ่อนแทน
อ่า ครับ
โดยไม่มีการเปลี่ยนสัญญา
อ่า
นะครับแต่คงสภาพเป็นชื่อเจ้าของเก่าอยู่
อ่า
แล้วก็ส่งให้อย่างสมมุติเป็นรถชื่อผม ผมอยากจะเปลี่ยนรถใหม่
อืม
นะครับแต่มาคุยกับทางป๋าเนี่ย ไหวไหมป๋าหาคนซื้อแทนให้แต่ไม่เปลี่ยนสัญญา
ก็วิธีนี้เป็นทางออกของลูกค้าทั่วไปที่มักจะทำกัน
การใช่ครับ
แต่ถามถึงเราเนี่ย เราไม่แนะนำ
เราไม่แนะนำครับ
เราแนะนำว่าทำทุกวิถีทางยังไงก็ตามที่เปลี่ยนสัญญาไป
ที่ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ใช่ ให้เราหลุดออกมา
ใช่
เพราะเอาเข้าจริงๆสมมุติคนที่มาซื้อดาวเราไปเนี่ย
ครับผม
เขาเอารถไปไหนก็ไม่รู้
ใช่ครับ
แต่ชื่อยังเป็นชื่อพี่มออยู่นะ
ใช่ครับนี่แหละครับที่ลูกค้าเข้าใจผิด
เวลาไฟแนนซ์ฟ้องไฟแนนซ์ก็ฟ้องพี่มอนนะ
เพราะว่าการทำสัญญาตัวนี้ผมเคยเห็นมาแล้วครับคือหนึ่งการขายดาวโดยไม่ถูกกฎหมาย
อืม
ก็คือจะทำหนังสือเหมือนการขายรถจริงๆ
ครับ
แต่ถามว่าคู่สัญญาจริงๆก็คือยังเป็นไฟแนนซ์อยู่นะครับ คนถือกรรมสิทธิ์ไม่ใช่เจ้าของนะครับ
ถูก เอาง่ายๆคือเจ้าของยังเป็นไฟแนนซ์อยู่แต่ชื่อพี่มอนเป็นชื่อผู้ครอบครองผู้เช่าซื้อ
ใช่ครับ ผู้ครอบครองเฉยๆใช่ นั่นแหละครับมันผิดกฎหมาย
แต่ทีนี้เกิดพี่มอนขายให้ผม
อ่า
ผมเอารถไปไหนก็ไม่รู้พี่มอนก็ตามหาผมไม่เจอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมก็ไม่ยอมผ่อน
ใช่ครับ
เวลาไฟแนนซ์ตามที่
ที่ผมครับ
พี่มอนครับ
แล้วถ้าเกิดกรณีถึงที่สุด
ต้องฟ้อง
คนที่ซื้อไปในนามที่เราไม่เปลี่ยนสัญญาเนี่ยเขาไม่ผ่อนเนี่ยเป็นเราเดือดร้อนเป็นผมเดือดร้อนนะครับ
ครับ ไฟแนนซ์ก็ต้องตามที่พี่มอน
ไปไหนก็ตามที่ผมแล้วถ้าผมกลับไปตามทางต้นขั้วรถผมเนี่ยแล้วรถหายไปเนี่ย งามไส้
พี่มอนต้องรับผิดชอบ
งามไส้เลยครับบอกเลยครับ
เพราะนั้นวิธีนี้ก็ไม่แนะนำแต่สำหรับใครที่จำเป็นก็ดูเอานะฮะแล้วก็พยายามทำให้มัน
ครับผม ครับผมไม่อยากให้ทำแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนเนี้ยที่ส่วนใหญ่จะเจอปัญหานี้กันเยอะมากนะครับคือ ถึงเวลาแล้วเนี่ยรถเขาเอาไปต่อไปผ่อนต่อโดยไม่เปลี่ยนชื่อเจ้าของนะครับ รถหาย บวกกับว่าต้องเป็นคดีความนะครับทั้งแพ่งทั้งอาญาเลยนะครับไม่ใช่น้อยนะ
ใช่
ผมบอกเสี่ยงมากนะครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นข้อนี้ในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยขายดาวหรือยกให้ผ่อนต่อฟรีผมแนะนำเลยว่าทำทุกวิถีทางให้เปลี่ยนสัญญาได้
ครับผม ใช่ครับเปลี่ยนสัญญา
จะปลอดภัยที่สุดแต่ถ้าเกิดทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดมันเป็นความจำเป็น
ครับผม
ก็ up to you ครับแล้วแต่ท่านเลย
เพราะว่าอาการเปลี่ยนสัญญาที่ถูกต้องตามกฎหมายก็อีกกรณีหนึ่งนะครับป๋าเพราะว่า จากสมมุติผมผ่อนมาได้ปีเดียว ผมก็อยากจะขายผมอยากจะเปลี่ยนรถเงี้ยแต่เผอิญว่าเราเป็นญาติกันเนี่ยเราขายเปลี่ยนสัญญาดูถูกต้องโดยมาจัดไฟแนนซ์ใหม่ชื่อใหม่ก็ได้นะครับก็ถือว่าทำได้แต่ต้องผ่าน1
ครับ
ปีแล้ว นะฮะเพราะว่าตามกฎหมายตามสัญญาแล้วต้องครบ1
ก็เปลี่ยนสัญญา เปลี่ยนสัญญา
ปีแล้วถึงจะเปลี่ยนสัญญาได้นะครับถูกต้องตามกฎหมาย
เปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนผู้ครอบครองสิทธิ์ไป
ใช่ครับอันนี้จะถูกต้อง
เพราะนั้นก็ สาระก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าท่านสงสัยดูคลิปนี้แล้วเฮ้ยยังงงๆอะไรยังไงยังเริ่มต้นไม่ถูกหรือเราอาจจะพูดแล้วคุณอาจจะไม่ชัดไม่กระจ่าง
ครับผม สอบถามมาได้ครับ เออ
ก็สอบถามเข้ามาหาเราเราจะให้คำปรึกษาท่านได้ท่านไม่จำเป็นต้องซื้อรถกับเรานะครับแต่ท่านก็สามารถปรึกษาเราได้
ครับผม ใช่ครับ เพื่อจะได้สบายใจทั้งคนซื้อและคนขายด้วยนะครับในกรณีข้างหน้านะครับเพราะว่ารถ รถมือสองเนี่ยครับว่าอย่างรถเราขายกันอย่างเงี้ยปัญหาเยอะมันมีปัญหา รายละเอียดแล้วก็มีอะไรที่ซ่อนเร้นเยอะมากนะครับถ้าคุณแบบ ดูว่าง่ายๆแล้วปัญหาก็จะกลับมาแบบง่ายๆเหมือนกัน
โอเค
ไม่ยาก
ถ้าท่านเห็นคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับ
ครับผม ครับผม
ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ใช่ครับ
สำหรับคนที่เขาไม่ได้รู้เลยยังไงคุยกับเราก่อน
ครับผม ครับ
ตั้งสตินิดนึง
ปรึกษาดีกว่าครับแน่นอนนะครับ
แล้วก็ค่อยไปปฏิบัติการผมว่ามันจะปลอดภัยที่สุดเพราะในยุคนี้สังคมไทยเรารู้กฎหมายกันน้อยครับ
ครับผม ครับ
ก็เลยมักถูกคนที่รู้มากกว่าหลอกเอา
บางครั้งอาจจะกฎหมายอาจจะรู้ครับแต่บางทีด้วยความแบบรู้เท่าไม่ถึงการก็มี
ครับ
นะครับหรือแบบไว้เนื้อเชื่อใจกันก็มีมันมีหลายเคสไงมันมีหลายกรณีครับตรงนี้
ยังไงก็สอบถามพูดคุยกันได้ทุกกรณีซื้อหรือไม่ซื้อไม่ใช่ปัญหาครับแต่เราเป็นเพื่อนกันได้
นะฮะ ได้ครับ ใช่ครับ ครับผม
แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในช่วงของป่าช้าง
ครับผมครับ
และพี่มอนทอล์ก
ครับผม
เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรต่อไปจะมีเก็บความรู้สาระอะไรดีๆเราจะมานำเสนอครับถ้าเกิดว่าอยากให้เราพูดเรื่องอะไร
ได้ครับ
แล้วสงสัยเรื่องอะไรก็อาจจะคอมเมนต์มาก็ได้ครับอยากรู้เรื่องนี้อะไรยังไงเดี๋ยวเราจะทำคลิปมาบอกท่าน
ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เราไว้พบกันครับ
ครับผม
คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ